สวัสดียามสายๆค่ะ วันนี้พามาดูสวนกระท่อม วันนี้มีแดดออกหน่อยค่ะ เมื่อคืนฝนตกแรง ประมาณครึ่งชั่วโมง เม็ดใหญ่เลยจาก ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูฝั่งนี้ คนละฝั่งกันกับที่เคยถ่าย ก็ข้าว กำลังออกรวง อันนี้ไม่ได้หว่านนะคะข้าว หล่น ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ก็จะมีปะปลาย ตามที่มีน้ำอะค่ะ มีอยู่ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ที่จะงามก็งาม แถวกลาง แถวกลางนี่ค่ะ จะงามหน่อย ก็ตัดหญ้าให้เขามาตัดหญ้าให้ เหลือแต่ฝั่งที่น้ำไม่ท่วมค่ะ ตรงโน้นน้ำท่วม น้ำท่วมหลาย ปิ่มเลย ท่วมต้นกระท่อม แต่ฝั่งนี้ไม่ท่วมค่ะ แต่ท่วมช่วงร่องกลางที่ต้นงามๆนี่ค่ะ ท่วม ท่วมแบบปิ่มๆ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาดู ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ